พร้อม
อะ อะไร
มาเร็วมาเร็ว
อะไปหมดยัง
มาไปหมดแล้ว
นี่ครับเมื่อขุนโจรไปแล้วครับก็ต้องเรียกราชบุตร ไอ้หนุนติดอีกแล้วนี่ เฮ้ย
ขนุน ติด
แล้วก็ไม่บอก
เอาไม่ออกอ่ะ
ทำไง ฮะ
ติดไปด้วย
เดินนะเดินเร็วๆให้มันเร็วๆอย่างเดียวพอ
ไม่เอาอีก
ติด
มันเสีย
หนุน
แล้ว
เวลาการงาน
หนุน
เฮ้ย
แรงจัง ดึงเบาๆก็ได้ เร็ว มานี่เร็ว มานี่มานี่
เหนื่อยแล้วน่ะ
โอ้โห นิดหน่อยเองยังไม่ชินอีกได้ไง
พระองค์ท่านได้ยังไงต่อไปขุนโจรกฤษณะมันพ่ายแพ้กลับไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ เราได้ปราบกองโจรกฤษณะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกลับสู่แผ่นดินโยนกก่อนนำชัยชนะไปทูลถวายพระบิดาที่ได้รู้และก็เดี๋ยวขนุนน่ะเตรียมทองไว้หีบหนึ่งด้วยเราตั้งใจว่าจะนำทองหีบนี้ไปเป็นของขวัญให้กับราณี พระคู่มั่นของเราอัศนัย จะได้เจอกับ
ข้างหลังใส่ถุงมือไว้เหอะ
จะได้เจอกับราณีแล้วขนุน
เอาอีกแล้ว
ราณีต้องดีใจแน่เลย
ราณีต้องดีใจแน่นอนเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านและ เดี๋ยวติดปากอีก เอา หาอะไรมัดดีวะเนี่ย
ราณีก็ต้องดีใจที่ได้เจอกับเราอัศนัย เราอัศนัยก็จะได้เจอกับราณีเป็นครั้งแรกแล้ว
ราณีสวยแน่ดูเลย แล้วเจอราณีแล้วเราก็บอกราณีจ๋าเรา love say hey
ราณี
เรามีแฟนมาฝาก
love say hey นะ จะทำมือ
love
love ยังไงเนี่ย
อะ อะไร love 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 สิ ทำมือ I love เก็บไว้ในใจก็ได้นะ อะไรทำไงต่อ
แต่ไม่อยากให้ราณีรู้เลยว่าเป็นง่อย
ไม่อยากให้ราณีรู้ว่าเป็นง่อยเรา
เพราะถ้าราณีรู้นะต้องรู้สึกไม่ดีแน่เลยใช่ไหม
อ๋อใช่
เอาไงดีอ่ะ ไม่อยากให้ราณีรู้เลย
ก็ไม่ต้องไป
ไม่ได้ไม่ไปไม่ได้อยากไปเห็นหน้าราณีก็จะ
ก็เดินไปหาเขาเลยเนี่ยตรงๆเลย
แล้วถ้าราณีรู้ว่าเป็นง่อยล่ะ
เราก็ไม่ต้องไป
ไม่เอาเอาแบบนี้แล้วกัน
เอาแบบไหน
ขนุนรักเราไหมล่ะ
รักพระเจ้าค่ะ
ยืมแขนข้างหนึ่งดิ ข้างเดียวเอง
เอาไปทำอะไร
เอามา
ไม่
โอเค ขนุน เอาแขนมา
ไม่
ยืมแค่ข้างเดียวเองแน่บอก
เอาไปทำอะไรแขนเอาไปทำอะไร
นี่ยืมแบบนี้นี่มายืนข้างหลังเราทนายนี่ นี่แล้วแบบ เราทนายจะใช้แขนข้างขวายืมแขนข้างซ้ายขนุนหน่อย
อ๋อให้กำนันทำแขนข้างซ้ายแทนพระองค์ท่าน
ใช่
อ๋อ
ได้แบบนี้เลยนี่นี่อย่างนี้เลย นิ้วสวยๆหน่อย นะเข้าใจใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็สมมติว่าคนดูเวลานี้เดี๋ยวซ้อมกันเลยแล้วกัน
จ้ะ
เวลามีน้อย
ได้
นะ สมมติราณีอยู่ข้างหน้าใช่ไหมนั่งหันหลังอยู่ เดี๋ยวเดินเข้าไป ค่อยๆเดินเข้าไป
มีหันหลังนะ
ราณีหันหลังให้ ราณี ไม่เอา อันนี้อะไรอ่ะ
ตบแม่ง สะกิดไหลเที่ยวไม่รู้เรื่อง
ไปตกได้ไงเรา ทางนี้ดีกว่า โอ๊ย
เอ้ย
เกี่ยวผมแล้วนี่
ไปเกี่ยวหูเขาทำไมล่ะ
มาสมมุติราณีหันหน้ามาใช่ไหม
หันหน้ามา
ราณีหันหน้ามา
อ๋อหันหน้ามา
ราณี
จิ้มตาเลยอยากมองเรานะ
แล้วเขาจะชอบเราไหมเนี่ยขนุน
ชอบ
สมมติราณีสวยถูกใจใช่ไหมโอ้ราณีสวยถูกใจอ๋อเลยอ๋อ สวยสวยสวยมาก จังหวะได้
เขามีจังหวะอยู่ในใจ
หลุดตลอดเลยมาซ้อมบทบ้าง
ซ้อมบท
ช่วยเบาเสียงเพลงหน่อยได้ไหมครับ ฉันรักเธอเท่าฟ้า
ฉันรักเธอเท่าฟ้าฉันใช่ไหม
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
หนึ่งสองสามฉัน
ฉัน งดเหมือน ขนุนอะไรเนี่ยมาป้อนอะไรเนี่ย
ก็ฉันไงฉัน
ไม่ใช่อันนั้นมันฉันพระสงฆ์
ของพระสงฆ์
อันนี้ฉันนี่ฉันคือฉันของพระเอกคือตัวเรา
ตัวเราใช่ไหม
ฉัน รักเธอ เท่าฟ้า
เท่าฟ้า
เท่าฟ้า เท่าฟ้า
จ้ะ
เขาเรียก
ผมไม่ได้เรียก
เขาเรียกให้รางวัลเท่าฟ้า ทำอะไรเนี่ยขนุน
ก็เท่าฟ้าไง
ฟ้าทำไมมันทื่อๆมันไม่สวยเลยทำให้
ก็ไปขอบฟ้าตรงนู้นไง
ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ดู ไม่ให้ทำให้ดูตลอดดูนะ ฉันและเธอเท่าฟ้า
จ้ะ
ฉัน
ฉัน อันนี้ฉันของพระสงฆ์
อ๋อ ฉันนี่ฉัน
ตัวเรา
รักเธอ
รักเธอ
รัก
โอ้เหนื่อย
เท่าฟ้า
เท่าฟ้า เท่า
เท่าฟ้าดูนะดูนะฟ้า
ฟ้า
นี่ฟ้าต้องสวยแบบนี้นี่
นี่สวยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ฟ้าหรือก้อนเมฆเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็ฟ้าเหมือนกันนะเนาะ
อยู่บนฟ้าเหมือนกัน
ไปงั้นเราก่อนท่านจะไปเตรียมทองก่อนพระเจ้าค่ะ
ก่อนพบประนีใจ พี่เป็นทุกข์เกณฑ์ชักกระตุกตาตั้ง บอกเจ้าขนุน คุณนางโปรดฟังเราอ้างเอื้อนเอ่ยบอกกัน เจ๋งเจ๋ง อย่าเกรงใจ กระตุกเมื่อไร ตีเลย
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ไปขนุน กลับเมืองเรา
ไปดิ รออยู่เนี่ย